ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .2/5 นะคะพบกันอีกครั้งนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์2นะคะโดยสอนโดยคุณครูน้ำหวานนะคะ สำหรับวันนี้นะคะอุปกรณ์ที่เด็กๆจะใช้นะคะในการเรียนนะคะก็จะเป็นหนังสือเรียนคณิตศาสตร์นะคะเล่ม1นะคะเด็กๆเตรียมความพร้อมนะคะพร้อมกับ ดินสอนะคะแล้วก็ยางลบนะคะ คิดว่าเด็กๆทุกคนน่าจะเตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาเริ่มเรียนกันเลยนะคะขออนุญาตแชร์หน้าจอนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ เด็กๆนะคะวันนี้นะคะเราจะได้เรียนในเรื่องของการเรียงลำดับจำนวนนะคะเด็กๆนะคะคราวที่แล้วเราเรียนเรื่องของการเรียงลำดับจำนวนไป1ชั่วโมงแล้วนะคะวันนี้ก็เป็นอีก1ชั่วโมงนะคะเป็นเรื่องของการเรียงลำดับจำนวน2นะคะในหัวข้อ 1.9 นะคะเด็กๆนะคะเปิดไปหนังสือเรียนที่หน้า37นะคะเป็นการเรียงลำดับจำนวน2นะคะ เด็กๆนะคะลองดูสถานการณ์นะคะลองเขาคุยอะไรกันนะคะบอกว่าโรงเรียนของเรามีนักเรียนระดับป .2 จำนวน 416 คนนะคะป .3 นะคะมี 342 คนป .4 193 คนนะคะแล้วก็ป .5 224 คนนะคะ นักเรียนป .2 ถึงป .5 โรงเรียนนี้นะคะมีจำนวนที่แตกต่างกันนะคะเขาให้นักเรียนเนี่ยเรียงลำดับจำนวนนักเรียนจากมากไปน้อยนะคะเราจะมีวิธีการเรียงลำดับจำนวนอย่างไรนะคะเราลองมาดูวิธีการคิดนะคะ อันนี้นะคะก็คือให้เราเรียงจำนวนนักเรียนชั้นป .2 ป .3 ป .4 ป .5 ใช่ไหมคะอันนี้ป .2 นะคะอันนี้ป .3 นะคะป .4 ป .5 นะคะ416 342 193 และ 224 จากมากไปน้อยนะคะ เด็กๆขั้นแรกให้เราพิจารณาจำนวนหลักใช่ไหมคะ ทั้ง4จำนวนนี้นะคะมีเป็นจำนวน3หลักเหมือนกันทั้งหมดนะคะให้เรานะคะนำเลข ทั้งหมดมาเขียนตรงกันเห็นไหมคะหลักหน่วยก็ตรงกันนะคะแนวตั้งนะคะหลัก10ตรงกันหลักร้อยตรงกันนะคะเสร็จแล้ว ดูเลขหลักซ้ายมือสุดใช่ไหมคะคือหลักร้อยใช่ไหมคะตรงนี้เลข4นะคะหลักร้อยเป็น4เพราะฉะนั้นก็หลักร้อยเป็น4ก็เลยมีค่า400อันนี้หลักร้อยเป็น3มีค่า300หลักร้อยเป็น1มีค่า100เพราะฉะนั้นหลักร้อยเป็น2ก็มีค่า200ใช่ไหมคะเราก็จะได้ว่าจำนวนที่ ขึ้นต้นด้วย1หรือหลักร้อยมีค่า100เนี่ยก็จะเป็นจำนวนน้อยที่สุดเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า193เป็นจำนวนน้อยที่สุดนะคะแล้วก็มากที่สุดก็จะเป็น416มากที่สุดตอนนี้เขาให้เด็กๆเรียงจากมากไปหาน้อยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมากที่สุดก็ 416 ใช่ไหมคะน้อยที่สุดก็193เสร็จแล้วมาเปรียบเทียบอีก2จำนวนนะคะก็คือ342กับ224นะคะก็จะได้ว่า342มากกว่า224ก็มาเขียนเรียงลำดับจำนวนนะคะจากมากไปหาน้อยก็จะได้ว่าเป็น416 342 224แล้วก็193นะคะเรียงจากมากไปหาน้อยแบบนี้นะคะต่อไปนะคะเด็กๆลองดูในหนังสือเรียนนะคะที่หน้า38นะคะ ให้เรียงลำดับนะคะจำนวนนะคะ621 513 645 786แล้วก็918จากน้อยไปมากนะคะ เราก็มาพิจารณาใช่ไหมคะถ้าจริงๆในคาบที่แล้วก็คือ จำนวนไหนที่มีหลักมากจำนวนนั้นจะค่ามากแต่ตอนนี้หลักมันเท่ากันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเป็นจำนวน3หลักเหมือนกันแล้วก็เอามาเขียนตรงกันไหมคะหลักหน่วยตรงกันนะคะหลักสิบตรงกันนะคะแล้วก็หลักร้อยตรงกันนะคะเสร็จแล้วพิจารณาค่าของเลขโดดในหลักที่มากที่สุดใช่ไหมก็คือหลักร้อย6 5 6 7แล้วก็9ใช่ไหมคะก็จะมีนะคะค่าประจำหลักก็คือ600 500 600 700 900แบบนี้นะคะตอนนี้เขาให้เรียงจากน้อยไปหามากเพราะฉะนั้นน้อยที่สุดก็คือ513ใช่ไหมคะแล้วก็เอามาเขียนก่อน513น้อยที่สุดมากที่สุดก็คือเลข9ใช่ไหมคะ9หลักร้อยเป็น9มากที่สุดแล้วก็มาเขียนมากที่สุดด้านขวามือสุดก่อนนะคะก็จะเหลืออีก3จำนวนใช่ไหมคะคือ621 645แล้วก็786ใน3จำนวนนี้นะคะพบว่า786มากที่สุดแล้วก็เอามาเขียนตรงนี้ก่อนนะคะมากนะคะมากเป็นอันดับ2นะคะแล้วก็เหลืออีก2จำนวนนะคะ621กับ645บังเอิญว่าเลขหลักร้อยนะคะเป็นเลข6เหมือนกันนะคะเราก็เลื่อนมาพิจารณาในหลัก10ใช่ไหมคะหลัก10อันนี้เป็นเลข2นะคะหลัก10ตรงนี้เป็นเลข4ก็จะได้ว่า621น้อยกว่า645เห็นไหมคะเนื่องจากว่าเนี่ยหลัก10เนี่ยเลข2เนี่ยน้อยกว่าเลข4นะคะเพราะฉะนั้นก็จะสามารถเรียงได้เลยนะคะจากน้อยไปหามากก็จะเป็น621ก่อนแล้วก็เป็น645ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องในการเรียงจำนวนนะคะจากน้อยไปมากนะคะก็จะเป็น513 621 645 786และ918แบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะ ข้างล่างนะคะหน้า38ให้เด็กๆลองเรียงลำดับนะคะจำนวนนะคะ246 437 189 462แล้วก็536จากน้อยไปมากถ้าเราเอามาเขียนนะคะเรียงกันใช่ไหมคะ246 437 ใช่ไหมคะแล้วก็189นะคะ462ใช่ไหมคะแล้วก็536ตอนนี้นะคะโจทย์เขาให้ เรียงจากน้อยไปมากใช่ไหมเพราะฉะนั้นน้อยที่สุดนะคะดูเนื่องจากว่าเลขทั้ง5ตัวเป็นเลข3หลักเหมือนกันนะคะเราพิจารณาหลักร้อยตรงนี้นะคะน้อยที่สุดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นน้อยที่สุดก็ต้องเป็น189น้อยที่สุดใช่ไหมคะมากที่สุดคืออะไรมากที่สุดนะคะเป็น500ใช่ไหมคะก็เป็น536แบบนี้นะคะ ก็ตัวนี้เรียงเรียบร้อยเราก็ตัดออกไปได้นะคะต่อไปน้อยเหลือตอนนี้นะคะเหลือ246 437 462นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ใช่ไหมคะอันดับถัดมานะคะก็จะต้องเป็น246ใช่ไหมคะแบบนี้เหลืออีก2ตัวนะคะเนื่องจากหลักร้อยเป็น4เหมือนกันนะคะพิจารณาเลขในหลัก10อันนี้3อันนี้6 3น้อยกว่า6เพราะฉะนั้นเขาให้เรียงจากน้อยไปหามากก็จะเป็น437ใช่ไหมคะแล้วก็ถึงจะเป็น462แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถูกไหมนะคะเช็คคำตอบจำนวนแรก189จำนวนที่2 246จำนวนที่3 437จำนวนที่4 462และจำนวนที่5 536แบบนี้นะคะอันนี้คือวิธีการคิดนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการเรียงลำดับจำนวนที่หน้า39นะคะเรียงลำดับจำนวน328 963 324 652แล้วก็970จากมากไปน้อยทีนี้จากมากไปน้อยนะคะเราก็มาเขียนเลขนะคะเรียงนะคะหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยตรงกันนะคะเสร็จแล้ว พิจารณา เลขโดดในหลักร้อยก่อนนะคะเอาให้เรียงจากมากไปน้อยใช่ไหมคะ เราดูก่อนนะคะตรงนี้นะคะพิจารณาอันนี้เขาพิจารณาค่าที่น้อยที่สุดก่อนก็คือเลข3นะคะจะมีเลข3อยู่2ตัวแต่ว่า มันเลข3ในหลักร้อยเท่ากันใช่ไหมคะก็เลยต้องมาพิจารณา เลขโดดในหลัก10นะคะหลัก10ปรากฏว่าเป็นเลข2เหมือนกันอีกนะคะเราก็เลยต้องมาพิจารณาเลขโดดในหลักหน่วยนะคะก็จะได้ว่าเห็นไหม324น้อยกว่า328เพราะฉะนั้น324ก็จะน้อยที่สุดแล้วก็มาเขียนด้านหลังสุดถัดมาก็เป็น328นะคะตอนนี้เขาให้เรียงจากมากไปน้อยนะคะต่อไป จำนวนนะคะตรงกลางนะคะก็จะเป็น652นะคะแล้วก็จะเหลืออีก2จำนวนใช่ไหมคะเนื่องจากมากที่สุดเนี่ยเป็น9เหมือนกันก็เลยมาพิจารณาที่หลัก10เป็น6กับ7จะได้ว่า970มากกว่า963เพราะฉะนั้นจำนวนที่มากที่สุดก็จะเป็น970นะคะตามด้วย 963 เพราะฉะนั้นถ้าให้เรียงจากมากไปน้อยนะคะก็จะเป็นนะคะ970 963 652 328 แล้วก็324 ตามลำดับนะคะ ทีนี้นะคะให้เด็กๆนะคะลองมาเรียงลำดับจำนวนนะคะด้านล่างของหน้า39นะคะ673 849 518 905 แล้วก็526นะคะเราลองเอาจำนวนนะคะทั้ง5จำนวนมาเขียนเรียงกันนะคะ ตามหลักให้ตรงหลักกันนะคะ518 905นะคะแล้วก็526นะคะ ตอนนี้เขาให้เรียงนะคะจากมากไปน้อยนะคะสังเกตมากที่สุดใช่ไหมคะตรงนี้เป็นเลข9ใช่ไหมคะ9มากที่สุด905นะคะเราอาจจะดูเลขที่มากที่สุดกับน้อยที่สุดก่อนตรงนี้นะคะเลขน้อยที่สุดเป็นเลข5เห็นไหมคะ5บังเอิญ5เท่ากันใช่ไหมคะก็เปลี่ยนมาเป็นหลัก10นะคะหลัก10อันไหนน้อยนะคะก็คือ518นะคะ น้อยกว่าอะไรคะ526นะคะ อย่าลืมดูโจทย์ด้วยนะคะว่าเขาให้เรียงมากไปน้อยหรือว่าน้อยไปมากเหลืออีก2จำนวนนะคะ3จำนวนนี้ไปแล้วนะคะ ก็จะเหลือมาก ต่อจาก905ก็จะต้องเป็น849นะคะแล้วก็เหลืออีก1จำนวนก็คืออะไรคะ673ลองมาเช็คดูคำตอบนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรียงจากมากไปน้อยก็จะเป็น905 849 673 526 แล้วก็518นะคะเรียงจากมากไปน้อยนะคะต่อไปนะคะมาดูตรวจสอบความเข้าใจนะคะที่ หน้า40นะคะดูตรวจสอบความเข้าใจนะคะให้เรียงจำนวน5จำนวนนี้นะคะจากมากไปน้อยนะคะข้อแรกเรียงจากมากไปน้อยข้อที่2เรียงจากน้อยไปมากเราลองมาดูนะคะเราทำข้อ1เรียงจากมากไปน้อยก่อนนะคะ เราก็เขียนจำนวนก่อนนะคะ785 875นะคะ758 587นะคะแล้วก็578อันนี้อาจจะยากนิดนึงนะคะเลขซ้ำกันเยอะนะคะเรียงจากมากไปน้อยสังเกตมากที่สุดเห็นไหมคะหลักร้อยนะคะพิจารณาหลักร้อยก่อนเป็นเลข8เพราะฉะนั้นมากที่สุดตรงนี้น่าจะเป็น 875 ก่อนนะคะต่อไปนะคะ อันดับต่อมาเราอาจจะเรียงมากใช่ไหมคะเป็นเลขถัดจากเลข8ก็เป็นเลข7แต่บังเอิญว่าเลข7มัน เท่ากันแล้วก็มาพิจารณาที่หลัก10นะคะหลัก10เป็นเลข8กับเลข5เพราะฉะนั้นตัวที่มากกว่าก็ต้องเป็น อะไรคะ785ก่อนแล้วถึงจะเป็น758นะคะ ต่อไปมากอันดับต่อไปนะคะ3ตัวนี้เราเขียนเรียบร้อยก็จะเป็นหลักร้อยเป็น5แต่บังเอิญหลักร้อยเป็น5เหมือนกันใช่ไหมคะ พิจารณาที่หลัก10นะคะก็จะได้ว่าหลัก10เป็น8มากกว่านะคะก็จะได้ว่า587มากแล้วก็เป็น578นะคะน้อยที่สุดนะคะ578น้อยที่สุดค่ะ ลองมาดูคำตอบนะคะก็จะเป็น875 785 758 8 587และ578ต่อไปสลับกันถ้าเรียงจาก น้อยไปมากนะคะโจทย์เดียวกันแล้วก็แค่สลับเอาตัวนี้นะคะมาเป็นจากน้อยก็มาเป็นมากใช่ไหมคะก็จะสลับจำนวนกันตรงนี้ก็อยู่เหมือนเดิมใช่ไหมคะ ก็จะสลับมานะคะแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นน้อยสุดก็เป็น578 587 758 785และ875ตามลำดับนะคะก็สลับตำแหน่งกันนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะเป็นเรื่องของการเรียงลำดับจำนวนนะคะเราอาจจะหาจำนวนที่มากที่สุดแล้วก็น้อยที่สุดก่อนนะคะแล้วค่อยนำจำนวนที่เหลือนะคะมาเรียงลำดับกันโดยพิจารณา เลขในหลักที่มากที่สุดก่อนนะคะถ้ามันเท่ากันแล้วก็พิจารณาเลขในลำดับถัดมาทางขวามือนะคะแล้วก็เปรียบเทียบตามที่โจทย์กำหนดว่าจะให้เราเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากหรือว่าจากมากไปน้อยนะคะ คิดว่าเด็กๆน่าจะเข้าใจนะคะในสิ่งที่ครูได้อธิบายแล้วก็ได้ทำ แบบฝึกนะคะในหนังสือเรียนไปพร้อมๆกับครูนะคะ นะคะเด็กๆก็อย่าลืมนะคะไปทบทวนนะคะในเรื่องของการเรียงลำดับจำนวนนะคะแล้วก็ ทำนะคะแบบฝึกนะคะถ้ามีเวลาแต่ก็ไม่ได้บังคับนะคะว่าจะต้องทำอย่างน้อยคือขอให้ทำในหนังสือเรียนนะคะไปพร้อมๆกับที่ครูอธิบายนะคะแล้วก็ถ้ามีปัญหายังไงก็เดี๋ยวเราค่อย เจอกันนะคะในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ